ต้องไปเชียร์วิ่งเขาวิ่งวิ่งยาวอ่ะ มา อุ้ย โอ้โดน
แป๊บนึง
เขาไม่สับเลยไงเขาวิ่งเลยมาอย่างเงี้ยยังไงก็โดน
มาเนี่ยระดมยิงคนเดียวเห็นไหม นู่นน่ะฝั่งนู้นระดมยิงนี่หมดเลยนะเว้ย
ยิงฟาเน็กไง
เออ
เราต้องไม่เข้าเน็ก
ยิงกดเน็กหมดเลย
พี่ต้องอย่างนี้เข้าใจป่ะ ต้องยิงอย่างนี้เหมือนกัน เพื่อจะให้ผมมาเน็กใจ ท็อปดูไว้นะต้องดูไว้เขาเข้ามาปั๊บเขายิงเน็กก่อนเลย ท็อปต้องเข้ามาก็ต้องยิงเน็กก่อน ยิงได้เขาจะทำเกมไม่ได้
ใช่
มาแล้วหนึ่ง แล้วออกข้างจะดีกว่า
เสร็จไม่มีใครดูซ้าย
แดงก่อนแดงแล้ว
วิ่งไปหาทำไม
แลกกัน
แรงเฉย แรงเฉย
โดนแล้วอุ้ย
โอ้ลมมันพัดล้มเลยอ่ะ
ลูกแม่งปิว
มันรูแม่งบันหัวพอดี
วนไปวนไปวนไป
ขึ้นยิงโดดขึ้น
เอาไปที่
เอา เขาอยากจะจับเนี่ยเขาขึ้นกันนะ
ก็ไปจับสิน้อง
เป็นแจมของเขาเลย